สวัสดีครับผมมื้อนี้มาพบกับ น๊อต โมเดล ประไทยครับ มื้อนี้พามารีวิว สิบสองล้อเท่นเตี้ยครับผมล็อกกี้ สเกลหนึ่งต่อสิบสี่ครับผม ตัวนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเป็นทางการครับผม อาจจะมีการตกแต่ง หรือเสริมอันนี้ยังไม่ก็ได้ครับผม สิบสองล้อครับล็อกกี้ ผมเพิ่งรอบกัน นี่ครับผมรอบคำ ใส่ทอบแฝดสามนะครับ ทอบแฝดสาม เบิ่งรอบคันอีกรอบหนึงนะครับผมเนาะ เบิ่งข้างหลังครับผมเพิ่งข้างหลัง ข้างหลังครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะครับผม การรีวิวรถสิบสองล้อเท่นเตี้ยครับผมล็อกกี้สเกลหนึ่งต่อสิบสี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม สวัสดีครับ